คุณขอบคุณขอบคุณแบบนี้นะครับ มันจะถูกฝังอยู่จิตใต้สำนึกของเขา แล้วเวลาที่เกิดเหตุการณ์คับขัน เขาจะดึงจิตใต้สำนึกขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ต้องทำ Body Scan อีกส่วนหนึ่งก็คือให้เขาผ่อนคลายจากที่เขาเล่นมาทั้งวัน เล่นมาตอนกลางวันเนี่ยนะครับ ให้เขาเตรียมความพร้อมนะครับ ตอนเย็นนะครับ พอดีท่านอยู่ไม่ถึงนะ คุณครูก็จะทำการจัดกายจัดใจนะครับ อีกรอบหนึ่งก็คือทบทวนตอนเช้าเป็นยังไงลูกเรียนอะไรมาภาษาไทย เอ๊ะมีการบ้านไหม คณิตศาสตร์เกิดอะไรขึ้น ใครมีไอเดียใหม่ หรือแม้กระทั่งให้เขาใส่คุณงามความดี เช่นถามเขาว่าวันนี้นักเรียนอยากขอบคุณใคร เอ๊ะวันนี้เด็กๆอยากขอโทษใคร เพื่อให้เขาจูนกันครับ นะ แล้วก็สามตัวนี้ครับที่ใช้ทำ กิจกรรมฝึกฝน ก็เมื่อกี้นะครับ สามอย่าง จิตวิทยาเชิงบวกก็คือให้คุณครูลดพวกนี้ครับ ตัดสินเปรียบเทียบคำพูดด้านลบทั้งหมด การทำโทษ การยัดเยียดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แม้กระทั่งเสียงตามสายก็ลด เพราะเรากำลังยัดเยียดด้วยความคิดของเราว่าเสียงตามสายของเขาดีมากเลย <laughs> แต่เด็กอาจจะไม่อยากฟังก็ได้แบบนี้นะครับ และเพิ่มครับ เพิ่มในการ empower ดีมากลูก โอเค อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สร้างสนามพลังบวก อันนี้สำคัญครับ อันนี้ต้องสร้างทั้งที่โรงเรียนและ ที่บ้านของนักเรียน เวลาผมประชุมผู้ปกครองผมจะบอกว่าผมจะทำแบบนี้ ที่บ้านช่วยทำด้วยไหม ผมสอนให้เด็กไม่ทิ้งขยะ ที่บ้านสอนด้วยได้ไหม เราจะได้บ่มเพาะเขาให้เขาซึมซับทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนะครับ นะ กิจกรรมพวกนี้เราเรียกว่ากิจกรรมคานงัดครับ แทบไม่ต้องใช้งบ เป็นจุดคานงัดครับ ทำน้อยแต่ได้มาก มันมีผลต่อสมองของเด็กนะครับ กิจกรรมจิตศึกษาก็เน้นในเรื่องของสมองครับ เป็นชงเชื่อมใช้ ชงด้วยห้าตัวเมื่อกี้นะครับ เชื่อมเชื่อมกับตัวตัวชง เชื่อมกับตัวเอง เชื่อมกับเชื่อมกันและกัน เชื่อมกับเพื่อน เชื่อมกับครอบครัว เสร็จแล้วก็ตัดสินใจในการใช้นะครับ อันนี้เป็นการตัดสินใจเชิง จริยธรรมขั้นสูงนะครับ ทำทุกวันครับ วันละนิด วันละนิด วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งเรามีความเชื่อนะครับ ความเชื่อว่าการปรับเปลี่ยนเด็กวันละนิดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย ใน สามร้อยหกสิบห้า วันที่เขาอยู่กับเราเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแปลงคนดีถึง สามสิบเจ็ด เท่า อันนี้มาจากทฤษฎีของไคเซนของญี่ปุ่นนะครับ กฎการพัฒนาวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ